สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาซุปแปบ ซุปแปบกับมะเขือใส่กันจ้ะพี่น้อง คั่วเม็ดงาก่อนจ้ะ ใส่เม็ดงาขาว จะได้เป็นบำรุงสุขภาพน้ำจ้ะพี่น้อง เม็ดงาขาวไม่ต้องใส่ข้าวคั่ว บ่มีเม็ดงาใส่ข้าวคั่วก็ได้จ้ะพี่น้อง คั่วเม็ดงาให้สุกก่อน ซุปมะเขือ กับมะแปบ นี่เป็นแปบกับมะเขือที่ต้มไว้จ้ะพี่น้อง ต้มสุกเปื่อยละ คั่วเม็ดงาเราก็จะตำเม็ดงาก่อนจ้ะพี่น้อง นี่เม็ดงา เหลืองสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เอามาตำเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เอามาตำ คั่วสุกแล้วเอามาตำกันจ้ะ ตำให้ละเอียดก่อน หอมๆจ้ะพี่น้อง เม็ดงาขาว ตำแหลกแล้วเราก็เอา เอามะเขือลงไปจ้ะพี่น้อง มะเขือกับแปบ ถ้ามีปลาทู ถ้ามีปลาทูนึ่งก็ใส่น้ำก็แซ่บได้จ้ะพี่น้อง แต่นี่เจ้เดือนไม่ได้ไม่มีก็เลยไม่ใส่ก็ได้ นี่ แหลกแล้วเรามาใส่ ใส่พริกป่น ใส่พริกป่นนี่จ้ะพี่น้อง ก็จะใส่เผ็ดคักแท้เนาะบัดนี้ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้อง นี่ผงนัว <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำปลา ใส่หอม ใส่หอมจ้ะพี่น้อง นี่หอม ตำ ตำให้เข้ากันเลย ซุปแปบ ซุปแปบกับมะเขือ ใส่กันจ้ะ คือบ่แดงจ้ะพี่น้อง ใส่หอมรวมแล้ว ซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง ว่าอร่อยไหม จาง ใส่น้ำปลาอีกนิด แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง อร่อยแซ่บมาก โห มีสะระแหน่ใส่ยังสิแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่ไม่มีสะระแหน่ ไม่มีสะระแหน่ใส่ เสร็จแล้วจ้ะ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือกับแปบรวมกันจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ใส่เม็ดงา ใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ มีผักสดแก้มเยอะๆก็อร่อยแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่อง ฝากช่องเจ้เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ